โอเค โอเคครับวันนี้เราสวัสดีท่านในรายการ จี แอล ที วี นะครับ วันนี้เราจะมา stream สดเกมใหม่ครับ ไม่มีใครดูนะผม ช่างแม่ง ถ่ายไว้ดู เอาไว้แบบ เอาไว้ดู เนี่ย ดูย้อนหลังก็ได้ อะไรประมาณนั้นนะผม วันนี้อยู่ในเกมไม่เกมก็อยู่เต่าน้อยนะครับ <coughs> รู้สึกว่าไม่ได้ stream สดหลายวัน ไม่ถึงหลายวันดี จุด เดี๋ยวรอดูเลยมันมีเกมเกมผีมากเลย เกมผี ผมจะแค่เกมผีหลายเกมนะ คิดเรื่องดูเล่นอะไรดี เล่นอะไรดีเอ่ยสกายวอลมาเซิร์ฟหนึ่ง เซิร์ฟเต็มป่ะสกายวอลเซิร์ฟสองเอิญ เซิร์ฟสองก็เต็ม เซิร์ฟสามก็ละเออนี่ได้ดี โอ้ มันเล่น ผมไม่ได้เข้านานมันก็รู้สึกแปลกๆโอเคแล้วเราเข้ามาในเกม ผมไม่รู้คนดูมันจะแบบเนี่ยมันมันกระตุกอะไรไหมมันเนี่ยนี่ผมกากนะ ผมกาก โอเค เดี๋ยวเร็วละสิบห้าวิ เต็มมาครับ โอเคหกห้าสี่ สาม สองหนึ่ง เลยมาปุ๊บอุ้ยเก็บเลยเหรอเก็บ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 ทุกสิ่งอย่าง เก็บเกงไม่ได้มี เก็บทุกสิ่งทุกอย่างครับที่เก็บได้นะผม เออเก็บในหินทำเหี้ยอะไร จะลงล่างไปเก็บอีกนะเก็บสิ่งเก็บได้นะ แล้วก็เก็บ เก็บเก็บหมดเลย เดี๋ยวเราก็ดูเรือกางเกงเรามีกางเกงนะไม่เป็นไร ธนูไม่มีที่อะไรแล้วก็ดาบมาเอ้ย คือจะดาบมาหรือเปล่า รองเท้าโซย โอเคมีธนูโอเคเรียบร้อย มีบล็อกด้วย เรามีธนูนะ โอ้มันเล่นเป็นคู่นะเนี่ยผมเล่นคนเดียว โอ้เนี่ยไม่ฉากอุ้ยโอ้มีมีมันมีธนูด้วยว่ะ เชี่ยอยู่คนเดียวด้วยกู กูไปลุมลุมตีแน่ไอ้เหี้ยนี้ เฮ้ยมีลูกเฉยมาเลย อ๋อยิงพูดเองเฉยนะ อืมโดนซะ โดนซะ โดนซะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหลุดทำไมครับ ปรับพ่อมึงเหรอนี่โดนเหี้ยเลยสามโดนไอชิบหาย มียายาพิษทำไงดียาพิษปาถึงไว้ เฮ้ยเอาไปแดงเออนี่โดนแล้วยาพิษ ตายแน่ ทีมมึงตายแน่ เฮ้ยตีนี่โอ้ลน ตายแน่ เออตายแล้วเว้ยแม่งเกือบตายเกือบตายเองเนี่ย โอเคหน้าเด็กดี โอ้ได้ดาบินนะผม เกือบตายโอ้ย ปะโถ เซมหมวกนะครับเป็น texture pack ที่สวยงามมาก ได้ stick มาด้วยนะแล้วก็ได้ ได้หลายอย่าง โอเคได้ เรียกว่าเกือบตายครับ โอ้โห เหลือรอดแค่ห้าคนนะกูอยู่คนเดียวไม่ไม่รู้อ่ะไอ้สัส เฮ้ยเอ้ยกูจะรอดไหมเนี่ย กูไม่อยากยุ่งคนอื่นว่ะอยากไปเอาของแทนดิ ดูว่าแม่งยิง ยิงธนูมากูชิบหายเนอะ เกมไม่มีอะไรขึ้นใช่ไหมวิ่งแล้วก็ไป กูเจอยาพิษว่ะ เจอพิษอันเดียว ไม่ไม่ชิบหาย กล้าเสี่ยงกูกล้าเสี่ยงไม่เอาของ ซอมบี้เว้ย ซอมบี้ที่รัก สวัสดีพวก เริ่มได้พวกเว้ย พวกแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเรารอดเราอยู่จุดนี้ได้ไงเนี่ย เชี่ยที่หมายเลย ที่ตกพา เว้นแล้วอย่าตายก่อนนะกัน โอเคนี่อย่าตายก่อน อีเวนี่โดนยาพิษ เฮ้ยโดนพวกเองอีเวนี่ อือ อือโอ้โหเหลือรอดคนเดียวนะโอ้โหที่หนึ่งนะผม เย้ที่หนึ่งครับโอ้โหสุดยอดมาก นี่เป็นครั้งครั้งแรกในชีวิตกันเลยนะผม โอ้จบไปเลยนะ มันเกมแรก มันไม่ได้เกมอื่นก็ได้นะ Let's go วันนี้ออก เราจะไปมินิเกมเออ มินิเกมอะไรดี เดี๋ยวจะเล่นสกายวอลเหมือนเดิม ยังไงดี ขอเช็คก่อนว่ามีอะไรมาเอาดีก็ได้ที่ไม่ดำดับลุ่มเล่นได้ ไม่เคยเล่นนะ โหมยิงกันเต็มเลยเกิดอะไรขึ้นครับ นี่อาจจะไม่แรงโอเคไปตรงกลางแม่งเลยโอ้ ไอ้นี่น่าจะเป็นไอ้ที่มันเหลือรอด เกมมันมันจะให้แบบเนี่ย ให้ฆ่ากันเองแปดคนต้องเหลือรอดคนเดียวอ่า ครบแปดแล้วไม่ต้องนับสามสิบวิแล้วเว้ย เออสิบวิเลย ห้าวิเลยเอาห้าวิเลยเออห้าสี่สาม สองหนึ่ง เฮ้ยดูไม่เอาก่อน เฮ้ยดัง ไปเร็ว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  ไอ้เหี้ยเรียกไปไอ้สัตว์วิ่งวิ่งช้าอยู่หายเลย แม่งได้อะไรมาใส่ไป ดับเพชรไอ้เหี้ย วิ่งก่อนกูกูไม่ใช่มีดาบเพชรไอ้เหี้ย อย่าวิ่งเร็ววิ่งวิ่งเร็วไอ้เหี้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนไอ้เหี้ยไม่มีอ่ะไม่มีไม่มีดาบเพชรไปตีไอ้เหี้ยแม่งได้ดาบเพชรเฉยเลยมึงโอ้โห เวยเนย ดูน่าเล่นเหมือนกันในมินิเกมเนี่ย ไปเช็คโอ้โหเจ๊เจ้าแผงแม่งสุดยอด จัดเอง ใส่ดาบแอปเปิลทองยาพิษแล้วก็ เอ่อไฟแช็กแล้วก็ ที่ตกปลา ตกเบ็ดตกเบ็ดโอเค ไอตัวเมื่อกี้ไหนนะโอเคเดี๋ยวจะไปฆ่ามันนะ ตัวมันฆ่ายังไงดีฆ่าด้วยไฟดีกว่า โอ้โหโอ้ยเหี้ย โอ้ยตายโอ้โห โดนฆ่าโดนเหี้ยฆ่าเวรเลย หัวร้อนหัวร้อนนะไอเซิร์ฟอะไรเนี่ย ไม่ได้เลยผมไม่ค่อยชอบชนะอะไรแบบนี้ วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับอืมโอเค เอาเหี้ยวิ่งกลับไงวะ คือมันจะไม่มีของอะไรให้เดี๋ยว ไอ้ที่กลับออกเลย โอ้เหี้ยทำไม เล่นๆกันสักอ่ะในอีกสักรอบโอ้โหนี่ยี่สิบสี่คนนะ สาม สองหนึ่ง วิ่งมาทุกคนวิ่งมามาแถวนี้วิ่งมาเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วแล้วของมันอยู่ในนี้ เอ้า มันไม่มีบางโอ้ยมันต้องมีนะ กูไม่เห็นอ่ะกูไม่รู้ละ ดูตรงนี้ล่างเลย กูรอเสียวคนมีคนตามมา ไปอยู่ท่อระบายน้ำก็ไม่ดีนะเว้ยเหี้ยไปหนีหนีไม่รอดอืม แม่งคนตู้ของมาแล้ว ดูยิงมาดูยิง นี่ไปเร็วไม่มีของดีเหี้ย หาของก่อนเอ้ยเจอแล้วเว้ย อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยแม่งกดออกไม่ทันไอ้เหี้ยนี่ตีไอ้เวน โอ้ มึงตายกี่รอบเนี่ย โอ้ แล้วกูจะออกจากเกมนี้ได้ไงล่ะ จะ เซิร์ฟนี่ มา กูไม่เข้าใจมึงออกได้ไงเอายังไงวะสัส เอาเอาเล่นอะไรกันไปเรื่อยก็ได้ เอานี่ป่ะ เปิดเปิดเติมเงินกูเติมทำเฮียอะไรกูไม่มีไปเติม อ่ะเล่นนี่ก็ได้ สามสองหนึ่ง let's go let's go มานี่ เอ้ยโอ้โหไม่ได้โอเคเราวิ่งไปเลย โอ้โห กินกูเดียวที่ตกเบ็ด โหดมาก บอกเขารู้โหดมากเลย มันต้องเปิดเลยเปิดอย่างนี้ ซ้ายดูขวาหน่อยครับนี่ไงครับ โอ้ยเฮียนูดูนี่อะไรกูนึกว่ามีของ นี่มีก็มีจริงครับ เป็นธนูกับสติ๊ก แล้วกูจะเอาไปทำเฮียอะไร มันไม่มีลูกดอกยิง มีสติ๊กแล้วก็ เราจะอยู่รอดในนี้ไม่ได้นะ มันเราอาจจะตายได้นะถ้าอยู่แถวนี้ไม่ได้ เฮียแม่งกดทางออกไม่ได้เหมือนกัน ถ้ามีคนมากูไม่รอดแน่ๆที่บอกคนเดียว ผู้เล่นเหลือหกคนนะผม เฮ้ยเจอของแล้วนะ เออไม่ถึงแล้ว ศพไป ขอบอกตายเลย เหลือผู้เล่นแค่หก ดูโอ้ นี่มึนมากอันนี้ไม่รู้จะอยู่ไหนนะ ที่รู้คือตอนนี้ต้องหาของเจอเลยนะเจอดาบไม้นะโอ้โห เจ้าของ อันนี้มันจะหล่นมา เฮ้ยมันจะรู้เว้ย ของหล่นมามันจะรู้นะ เฮ้ยของไอเทมลงมาได้ก็ตีดิมันเป็นไอของไอเทม มันเป็นตู้แล้วก็มันจะออกมา นี่เจ๊ ไปนี่ครับนี่ครับ ขอเก็บของแบบโคตรจะดาบคงทนคงทนอีกแล้ว มีแต่คงทนมา เปิดดูแล้ว ทีเราได้อะไรแอปเปิลทองโหสุดยอดนะ มาอีกทีนึง เดี๋ยวให้มันเร็วก่อน หิวข้าวกินแป๊บ อยู่แถวนี้มันหลุดโอ้มันระเบิดมาโห โคตรเท่โอ้โหเนื้อสามสิบสอง โอเค โอ้ เดี๋ยวบุริงกันสามคนคือกูอยู่ในนี้กูต้องรอดเลย คือคงทนเอาทำอะไรได้วะถ้ามันไฟกูไม่ว่าเลยอุ้ย ชิบหายเวลากูโดน เฮียแล้วไง เฮ้ยโอ้โหไม่ไงเวนมันน่านะ นะเหลือสองคนยอมตาย ดาบมันก็ดาบไดมอนด์แน่ๆน่าจะใช่นะ เป็นดาบไอ้สัสใช่ไหมเออไหมของดีกว่าเยอะเลย ยอมยอม เล่นมีเกมกัน เฮ้ยสามสิบนะ ยี่สิบสี่คน อุ้ยทานได้อีกแล้ว เบื่อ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  โอเคสิบห้าวินะ เราซื้อให้นายคืออะไร ผมรู้สึกนี้ตอนนี้สักหนึ่งร้อยสิบสองสัตว์ใครนะ แต่เทียบเยอะมากเฮ้ยเฮ้ย ไฟเช็คไฟเช็คก่อนเลย มึงเด็ก สอง ไอ้แม่ง โอ้ได้สติ๊กมาหนึ่งชิ้นแล้วก็ได้ไฟไฟเช็คเอาเฮียแล้วเนี่ย เอาเผาคนนึงเผาได้นะผม เผาได้เฮียมากนะครับ เผาแล้วก็ดับเป็นเฮียอะไรไม่รู้ เผาแล้วดับงงมากเลยจะเอาไปทำเพื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยเราวิ่งอยู่คนเดียวนะกูอยู่คนอื่นโดนตีแน่บอกคำเดียวนะยังไงนั่นไงกูบอกแล้วกูบอกมึงอย่าฆ่ากูก่อนไอ้เอ็ดเค ไอ้อย่ายิงกูอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงกูอย่ายิง อย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกูโอ้เชี่ยโอ้เชี่ยโอ้เลยชิโอ้โห fuck you fuck you กูตายแน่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 โอ้โหวิ่งก่อนวิ่งก่อนโอ้โหชิโอ้โหชิโอ้ fuck you fuck you โอ้ วิ่งมาก่อนตอนนี้วิ่งมาหลงทางแม่งเลยวิ่งไปแล้วช่างแม่งอ้อยรอดดู free running ก็โอ้โห วิ่งวิ่งคนเดียวแล้ว ชิบหาย เฮ้ยมันตามอ่ะไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ไม่ตูมันตามไม่เออดูดูเอ้ยเจ้าของแล้ว ถ้ามันมาเดี๋ยวเราเตรียมตีแม่งเลยโอ้โหดาบทองโอเคได้เลยเว้ย ลูกดอกน่าเก็บไว้นะ น่าเก็บนะ อันนี้เราต้องการ อืมตายไอ้เว้ยเลยโอ้เหี้ยนี่แม่งตีกู กูไหนไม่รู้อ่ะมันตีกูนะแต่กูจะตี ซ่อนก่อนครับแล้วก็เราก็มาทำการใส่ของใส่อะไรนะ เรามีอันนี้พลังโอเค เฮ้ยเรามี ที เอ็น ที ด้วยนะ เป็นอะไรที่แบบดีมาก มีดาบทองนะมีไฟแช็กที่เยอะเหมือนกัน มีเทมที่โหดมีดาบธาตุไฟ สุดยอดดาบธาตุไฟครับ อุยจะระเบิดตัวเอง เฮ้ยศูนย์เปล่าเลย อย่าตุยกู ไอเวตั้งไม่ได้อีกโอ้โหชิบหาย ตายซะไอ้เหี้ยมึงอย่ามาเกิดเลยกู อย่า อย่าเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งกูจะรอดไหมเนี่ย ไม่แล้วไม่ไม่มันไม่ทั้งตัวแล้ว มึงออกไปไอ้สัสออกไปโค้งเลย ตั้งระเบิดไม่ได้ อื้อเหี้ยเอ้ยตายอยู่แล้วแม่งดาบไฟสู้อะไรได้ มันดาบเลมอนอยู่นะ โอ้เหี้ยอยู่ที่สองเลยไอ้สัตว์เอ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย กูอยู่ตรงนี้นะ โอ้ย stream สดอยู่ไหม ได้ไหม เล่นไลน์ไม่นิดหน่อยนะ โอเคนะวันนี้ก็มีแค่นี้ ก็ ก็ใครที่ชอบกดไลค์นะ ซับสไครต์อะไรก็วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ